เสริมกำลังใจ บอสปวิณอัดฉีดเงิน 7 หลักหลัง BG ซิวชัย 2 นัดรวด ถือเป็นผลงานที่น่ายกย่องกับการแต่งตั้งโค้ชบอย ศุภชัย คมศิลป์ขึ้นไปทำหน้าที่รักษาการกุนซือแทนที่แมทธิว สมิธที่เปลี่ยนไปนั่งเก้าอี้ประธานเทคนิคของสโมสรเพราะ 2 เกมในศึกรีโว่ไทยลีก 2022-2023 ที่ผ่านมา พวกเขาเก็บไปได้ 6 คะแนนเต็ม ทั้งบุกชนะลำปาง FC 1-0 และเปิดบ้านชนะนครราชสีมามาสด้า FC 5-2 จากฟอร์มดังกล่าว มีรายงานว่าคุณปวิน ภิรมย์ภักดี ประธานสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดได้อัดฉีดขุนพลเดลับที่กลับมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเป็นเงินถึง 7 หลักเพื่อให้ทุกคนเอาไปแบ่งกันแต่ยังตั้งความหวังว่าจะจบอันดับที่ดีกว่านี้ในรีโว่ไทยลีกแม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วก็ตามโดยโค้ชบอยศุภชัย คมศิลป์ไม่ได้ขึ้นมารับงานเพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะเขาเองยังมีโค้ชอ่ำอำนาจแก้วเขียวกับโค้ชเบนซ์พีรพงษ์พิชิตโชติรัตน์ที่เคยเล่นด้วยกันมาตั้งแต่สมัยยังเป็นสโมสรธนาคารกรุงไทยก่อนบางกอกกล๊าส FC มาเทคโอเวอร์ในปี 2019 มาช่วยทำงานในทีมชุดใหญ่เพื่อให้เป็น DNA ที่แท้จริงของทีมอีกด้วย สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ The Rabbit BG ปทุมยูไนเต็ดจะลงสนามในศึกรีโว่ไทยลีก 2022-2023 นัดที่ 27 ของฤดูกาลโดยการบุกไปเยือนค้างคาวไฟสุโขทัย FC ที่กำลังทำอันดับหนีจากโซนอันตรายโดยมีกำหนดฟาดแข้งในวันเสาร์ที่ 22 เมษายน 2566 เวลา 18:30 น.ที่สนามทะเลหลวงสเตเดียม